คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม เด็ดขาด
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับหนูนำโชคสายปั่นนะครับเราก็ได้เล่นเกมลงกำนันไปนะครับเกมแรกของค่าย PP นะครับก็มาเกมที่สองนะครับเกม Power Thor นะครับผม ก็มาดูว่าวันนี้เราก็จะเออเราก็มีทุนมาที่ห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะครับผมว่าเราจะได้เข้าฟรีเกมไหมนะครับผม ไปไปดูกันเลย รายการจ่ายเกมนี้แบบมันจะค่อนข้างที่จะได้น้อยนะครับผมแต่เน้นเอ่อ combo แล้วก็ ถ้าเราได้เล่นฟรีเกมนะครับผมก็จะมีตัวตัวตัวคูณเพิ่มไปทุกครั้งที่เราเอ่อ ได้ combo นะครับผม แต่ถ้า เอ่อซื้อ free spin นะครับก็ bet ต่ำสุดก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็สามารถซื้อได้เลยนะครับผม แต่ตัวนี้ก็จะมาเล่น ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าสำหรับคนทุนน้อย เอ่อมันจะเป็นยังไงนะครับผม แต่ตอนนี้ทุนเราก็ยังไม่ลดเลยนะครับผมก็ได้กำไรมาอยู่นะครับผม หรือว่าถ้าคนที่มีเงินเอ่อมีทุนเยอะๆนะครับผมก็อาจจะ เล่นเบ็ดเยอะๆหน่อยก็อาจจะได้กำไรเยอะกว่านะครับผม แต่เกมนี้แบบเอฟเฟกต์มันดีมากทุกคนมันได้มันน่าลุ้นน่าเล่นนะครับผม พึบพึบหูยตัวแพงครับผม แต่ไม่มีตัวคูณนะครับเออได้ไปห้าบาทเลยครับผม เนี่ยทุนเราก็ไม่สุดเลยนะทุกคน ก็ยังอยู่ในแดนบวกอยู่นะครับผม หมุนธรรมดาก็โอเคเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเข้าฟรีเกมก็จะดีกว่านะครับเพราะมันจะมีตัวคูณนะครับผม สิบอือหือ ก็เราทุนน้อยนะครับก็ค่อยเบ็ดเอ่อเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม ก็กดเอานะครับผมไม่ต้องรีบนะครับผม ก็มาเล่นเป็นแนวทางให้สำหรับเอ่อเพื่อนๆคนไหนที่มีทุนน้อยๆงบน้อยนะครับแต่ว่าอยากเล่นนะครับผมแต่ถ้าสำหรับใครที่มีทุนเยอะๆงบเยอะๆอ่าก็สามารถไปดูช่องที่เขามีทุนเยอะๆได้นะครับตัวนี้ก็จะมาเล่นเป็นแนวทางแล้วก็เอ่อ ให้เพื่อนๆที่เขามีงบน้อยได้เล่นตามกันนะครับผม ปึ๊บเฮ้ยมาสามตัวครับผมอ่าโดนไอ้เขียวไปครับผม มาอยู่ไหมหนึ่งตัวโอ้โหเข้าฟรีเกมแล้วครับทุกคน อ่า
Prepare for glory.
เอ่อ มันจะให้สุ่มนะครับถ้าเราตกเขียวเราก็จะได้สิบสี่นะครับผม มันก็จะได้เพิ่มรอบหมุนแต่ว่า ผมไม่ขอหมุนก็แล้วกันนะครับผมก็ ขอเล่นก่อนนะครับผมเพราะว่า เราได้มาฟรีนะครับทุกคนเราไปสุ่มอาจจะตกดำก็ได้นะครับผมไป อือหือรอบแรกก็ว่าวไปนะครับผม รอบสองก็ว่าวนะครับผม รอบสามได้เก้ามานะครับผม มาครับ ไม่จ่ายอีกแล้วครับ ไม่เข้าอีกแล้วครับ ได้เป็นคิวนะครับผม กับตัวผู้หญิงครับ เป็นโอ้โหเขียว ใส่เขียวมาช่องสามก็ยังโอเคนะครับก้าวมาช่องแรกโอ้โห ผมไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับผมเรียก <laughs> เรียกตาม เอ่อสีเสื้อมันนะครับผม โอ้โห เหลือรอบสุดท้ายนะครับผม เป็นเก้า ยายเจอยู่เก้าช่องสาม เก้าโอ้โห โหทุกคนจบไปที่ สิบสี่บาทนะครับผมโอ้โหฟรีเกมของทอนี่แบบโอ้โหโคตรเกลือเลยครับทุกคน ถ้าค้อนไม่มานะครับผม จะมีตัวในฟรีเกมนะครับจะมีค้อนมาแล้วก็เป็นเสกเป็นวายเปลี่ยนเป็นวายนะครับผม จะสามารถเอ่อจะได้เยอะกว่า แต่ถ้าวายวายไม่มาค้อนไม่มาก็คือจบนะครับผมเกมนี้ ไปเดี๋ยวเราไปต่อเลยนะครับผมเพราะว่ามัน มันไม่ได้กำไรมันได้กำไรน้อยเกินไปนะครับทุกคนอ่าเราไปต่อกันดีกว่า ได้ A กับ Q นะครับผม ปุ๊บอือหือ ทุบโอ้โห ดูพี่ยักษ์ ในฟรีเกมไม่ออกแบบนี้บ้างวะ หรือว่าทุกคนอาจจะซื้อเอ่อถ้าคนมีทุนขึ้นมามากกว่านี้ก็สามารถซื้อฟรีเกมได้เลยนะครับผม ก็มาดูนะครับว่าเราจะได้เล่นฟรีเกมอีกรอบหรือเปล่านะครับผม เกมนี้ค่อนข้างที่จะ โอเคนะครับถ้าสมมติว่ามีวายเข้านะครับผมมันจะแตกเยอะมาก แต่ถ้าไม่มาก็คือเกมนี้ก็คือจบเลยนะครับ ก็มาเล่นเป็นแนวทางนะครับให้คนที่มี ทุนน้อยๆนะครับเล่น แต่รอบที่แล้วที่เราเล่นลุงกำนันไปนะครับผมก็ถือว่าแตกมาโอเคอยู่นะครับก็ได้กำไรไปอยู่ เอ่อหนึ่งร้อยร้อยประมาณร้อยยี่สิบกว่าบาทใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็ เล่นปัดเศษ เผื่อนะครับเผื่อฟุกเข้าอีกเราก็ได้กำไรมาหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ทุนอีกห้าสิบบาทเป็นร้อยห้าสิบบาทนะครับผม แต่ถ้าไปต่อนะครับอาจจะหมดตูดอ่าแต่ว่าตัวนี้ก็คือ เข้าฟรีเกมแล้วมันไม่จ่ายนะครับผมเราก็ต้องไปต่อนะครับผม โอ้โห แต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้าฟรีเกมให้เราอีกรอบหรือเปล่านะครับผม แต่ถ้าเรา ทุนน้อยใช่ไหม แล้วเราไปเล่น bet หนักๆ bet สี่ bet ห้าอย่างนี้แป๊บเดียวก็หมดนะครับทุกคน แต่ถ้าเรา bet หนึ่งบาทไปเรื่อยๆนะครับผมก็ยังอาจจะมีโอกาสเข้าฟรีเกมนะครับผม เอออาจจะมีโอกาสนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวนี้เข้าฟรีเกมก็ ไม่ได้การันตีจ่ายนะครับทุกคน พอเข้าฟรีเกมปุ๊บเราก็ต้องมาลุ้นอีกทีว่า เราจะได้มากหรือได้น้อยมันจะจ่ายหรือไม่จ่ายแค่นั้นเองนะครับทุกคน แต่ว่าเอฟเฟกต์ดนตรีเกมนี้แบบสุดยอดเลยนะครับทุกคน มันสนุกอะ่ะมัน มันทำให้เรา อยากเล่นนะครับผม ได้ตัวผู้หญิง เค แล้วก็เก้านะครับผม โอ้โหนึกว่าจะมีต่อนะครับ ภาพมันน่ารักดีนะครับผม ถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากให้ผมลองเล่น เกมไหนแล้วก็ทุนน้อยๆนะครับผมก็สามารถขอกันมาได้เลยนะครับผมผมก็จะมาเล่นเป็นแนวทางให้ดูนะครับผมแต่ถ้าสำหรับใครที่เขามีทุนเยอะอยู่แล้วก็ไป ดูช่องอื่นได้นะครับผมที่มีทุนเยอะๆเพราะว่า วันนี้เราก็จะเล่นเป็นแนวทางให้กับคนทุนน้อยนะครับ โอ้คิวนะครับผม และ A มีอะไรต่อ K ต่อนะครับ J ช่องแรกมาหรือเปล่าอือหือ ไม่มานะครับก็ได้มาเก้าบาทต่อชีวิตฟรีนะครับทุกคน อ้าวไอ้เขียว โอ้โห กลับมาสี่สิบกว่าบาทแล้วทุกคน แต่ก็ดีนะครับทุนไม่ตุดเท่าไหร่นะครับผม เอช่องแรกอือหือเก้าเต็มกระดาน สำหรับคนทุนน้อยๆก็พอได้ลุ้นนะครับทุกคน ถ้ามันจ่ายมันแตกก็ดีไปเราก็ได้กำไรเลยนะครับผม เป็น เค นะครับผม โอ้แล้วก็ตัวผู้หญิงครับ A อ่า A ช่องแรกมาอยู่นะครับผมสิบช่องแรกอือหือเป็น J นะครับผม ถือว่าโอเคอยู่นะครับหมุนเอ่อ เราหมุนมาเรื่อยๆก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีจ่ายบ้างนะครับผม ก็ไม่ได้กินซะทีเดียวเลยนะครับผม บางทีแบบโอ้โหแต่ช่วงนี้โดน พี จี มาเยอะมากเลยนะครับผม ก็เปลี่ยนมาเล่นค่ายอื่นบ้างนะครับ แต่ส่วนของ พี พี ก็มีอีกตั้งหลายเกมนะครับที่ ยังไม่ได้เล่นนะครับผม เลขเก้ามานะครับสิบมาไหมช่วงแรก สิบโอ้โหเป็นเก้าเหมือนเดิม ฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะมา โอ้โห นะพอวายมาก็ไม่มีตัวจ่ายนะครับผม โอเคโอ้โห เป็นโอ้พี่เขียวอยู่นะครับผม เก้าช่องแรกว่าไงโอเค <laughs> เขียวพี่เขียวเลยนะครับผมแต่ไม่มีตัวคูณนะครับผม เป็นไฟฟ้าขายเลยนะครับผมเมื่อกี้โอ้โหได้หกบาท อืม โอ้โหพี่เขียว เราก็จะเบ็ดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับผม แต่ถ้าคนมีทุนประมาณสี่ห้าร้อยนะครับผมอาจจะอยากลองซื้อ free spin ก็ ซื้อได้เลยนะครับผม สิบช่องแรก เคช่องสาม อ๋อเคมาช่องแรกนะครับผม เอฟเฟกต์เกมนี้แบบค่อนข้างที่จะแบบโอ้โห สุดยอดเลยครับทุกคน อืมเป็นสิบ คิวช่องสองเป็น เอ นะครับ เอาเริ่มหน่วงแล้วครับทุกคน เป็นพี่เขียวนะครับคิวจ่ายต่อนะครับผม ก้าวมาไม่เอ่ยไม่มี มันไม่ได้นะครับผม เจ นานได้อยู่นะครับผม ได้เคต่อครับผม และและ เงียบ โอ้โหฟรีเกมไม่เฉียดมาเลยนะครับผม แต่แบบมันเล่นแบบกดเพลินๆเลยนะครับผมเกมนี้ เอฟเฟกต์เสียงสุดยอดเลยนะครับผมทั้งภาพทั้งเสียงเลยนะครับผม วายมาจ่ายนะครับผม เคนะครับ เป็น ไม่คอมโบนะครับ เป็นพี่เขียวนะครับจ่าย และและไม่มี เลขสิบนะครับผม เคมาไหม ไม่มาครับ ปับปับปับ ผู้หญิง ไม่จ่าย เป็นเลขเก้านะครับผม เลขเก้าอีกทีนะครับผม อ่าเป็น J นะครับ K ช่องสองว่าไงไม่มา เริ่มไม่จ่ายนะครับผม แต่ก็ไม่แน่นะครับผมรอลุ้น <laughs> เผื่อมาตอนท้ายนะครับผม บางคนก็เหลือหนึ่งบาทสุดท้ายก็ยังเข้าฟรีเกมแล้วก็แตกแล้วก็ได้กำไรไปนะครับผมก็มีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแพงนะครับผมก็เข้าแค่ สองตัวก็จ่ายนะครับผม ได้ผู้หญิงครับ เก้าช่องแรกไม่มา เป็นเคอยู่นะครับผม เป็นพี่เขียวต่อนะครับผม นั่นแหละสวย เก้ามาหรือเปล่าช่องแรกไม่มาครับผม อ๋อนี่ auto อยู่ตรงนี้ผมหา auto อยู่นะครับผม อ่า ขี้เกียจกดแล้วครับผมมันกดมานานแล้วครับทุกคน เก้าโอ้โห นับถอยหลังเลยเอ้ยนับถอยหลังรอเลยครับทุกคน มันไม่จ่ายนะครับผม ก็ถึงบอกนะครับทุกคนถ้าเข้าฟรีเกมแล้วถ้าถ้าแตกหรือไม่แตกส่วนใหญ่ผมก็จะหนีเลยนะครับผมก็คือมันจะ ส่วนใหญ่ผมไปต่อแล้วมันมันไม่รอดนะครับผม แต่ถ้าสำหรับบางคนเขาก็อาจจะได้นะครับ เฮ้ยพี่เขียวนะครับสวยอ่าได้ เอ ด้วยพี่บิ๊กด้วยนะครับผม Q โอ้โหเป็น J อยู่นะครับผม Q ทั้งสามโอ้โหได้ Q ครับผม สิบช่องแรกว่าไงหุ้ยเป็น K อยู่นะครับสวยสิบมาเฮ้ยได้เก้าอยู่นะครับผมสิบโอ้โห อ่า J มาต่อนะครับผม เลขสิบเฮ้ยพี่เขียว เฮ้ยว่าไง comeback หรือเปล่า เฮ้ย ก็เดี๋ยว auto ไปสิบรอบเหมือนเดิมนะครับทุกคน รู้สึกว่ากดเอ่อ auto แล้วแบบ combo ดีมากเลยนะครับทุกคน อืมสิบมานะครับผม เป็นเท โอ้โห คิวทั้งสามอือหือ โอ้พี่เขียวพี่เขียวไม่มาครับผม ปึ๊บ โอเคตัวแพงนะครับผม อย่างที่บอกนะครับผม เอ่อเกมนี้คือ จะจ่ายถูกนะครับผมจะเน้นคอมโบมากกว่านะครับ เฮ้ยพี่เขียวเต็มกระดานเลยครับผมยี่สิบบาทนะครับผมโอ้โห แต่ฟรีเกมไม่มาเลยเหรอเนี่ย โอ้โห คือมันจะกินก็ไม่กิน ไปซะทีเดียวนะครับผมจะจ่ายมาคือจะให้กำไรเลยเขาไม่ให้นะครับผม ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ เจ อือหือ เป็นเคนะครับผม ดูเพลินเลยครับทุกคน <laughs> คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับผม พี่เขียวครับ สิบช่องแรกครับผม เป็น เอ นะครับ กดเองนะครับผม จะหมดแล้วนะครับ ก็คงจะเรียบร้อยนะครับผม เหมือนเดิม <laughs> เหลืออีกหนึ่งบาทไป ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ